ผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ คือคนอื่นเขา rebound กันหมด นะฮะของเราเนี่ย สังเงาะสังแงะนะฮะไปไม่ได้ขึ้นมาเช้าๆนะฮะแต่ว่าช่วงบ่ายหล่นลงไปท้ายที่สุดจบ 1,643 นะฮะค่าเงินบาทของเราตอนแรกก็ดูกระโดดมา 34 จากนั้นก็ถอย
จ้ะ
อ่อนค่าลงมาที่ 34.3 .4 อย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
คุณเหมือนปู่เซตเหมือนกันเนาะ <laughs> ดูอ่อนแรงอะ <laughs> ยังไงเนี่ย
เนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเอาเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นได้แกะปมกันแล้วจะได้ดูว่าเราจะลงทุนกันแบบไหนอย่างไรกับท่านนี้ฮะ
ค่ะแน่นอนว่าเราไปพูดคุยกับพี่อู๊ดมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ KTBST อยู่กับเราตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแสบคุณพิมพ์ครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวคำถามแรกตามที่หัวข้อเราเลยฮะ
อืม
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยอ่อนแอและอ่อนแอกว่าคนอื่นเขาด้วยนะ
จริงๆโอ้พูดอย่างนี้ก็แรงไปนะครับผมคิดว่าจริงๆโจทย์นี้คุณแสบให้ผมมาก็ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากหรอกเราพอรู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าได้ เพลินถ้าเราได้คุยกันอยู่เนี่ยเราจะพอรู้ว่าสิ่งที่ผมมองอยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เรียกว่าตลาดหุ้นมันดูเหมือนกับมันดูหลอกตาอยู่หน่อยนึงนะครับว่ามันเหมือนจะดีแต่ว่าไม่ค่อยดีนะครับจริงๆผมนึกถึง กบตัวหนึ่งกำลังถูกต้มอยู่ นะครับมาหลายอาทิตย์แล้วว่า
อืม
อืม
มันเหมือนกับเป็นทฤษฎีกบต้มอ่ะคนรู้ว่าตลาดไม่ดี พอรู้แต่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจแล้วก็พยายามจะดันทุรังต่ออย่างเช่นคนที่เจอ เรื่องของกบต้มเนี่ยได้มากที่สุดคือคนที่ ลงทุนในตลาดต่างประเทศนะครับ คิดว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันแค่นี้แต่จริงๆมันไม่แค่นี้มันไปไกลกว่านี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นจีนเห็นไหมครับว่ากว่าจะรู้ตัว ใครที่พลิกตัวเองไม่ทันโห ตายแล้วเพราะว่าหุ้นจีนลง
อืม
ช่วงผมจับข้อมูลประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนเองนั้นลงมากกว่าชาวบ้าน หมายถึงว่าคนที่ลงทุนในหุ้นจีนจะลงมากกว่าที่อื่นๆเลยแล้วก็พอสถานการณ์โควิดของจีนมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันยิ่ง
ใช่ ครับ
ไปทำให้ตัว หุ้นจีนเนี่ยจะแย่ลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต่างประเทศจะเห็นชัดเจนของไทยเองถามว่ามันเป็นกบต้มด้วยหรือเปล่ามันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า โดยอาการแล้วเราจริงๆเราก่อนหน้านี้เห็นว่าผมจะบอกว่าตลาดหุ้นไทย แข็งแรงดีมากดีกว่าชาวบ้านแต่ว่าอย่างว่าคนที่แข็งแรงเนี่ยก็เป็นหวัดได้ นะครับเพราะว่าวันนี้ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนี้นิดนึงก็แล้วกันว่าเดี๋ยวจะได้พูดโดยสรุปไม่งั้นเดี๋ยวเวลาจะไม่ได้นะครับอ่ะคราวนี้ในมุมของผมเองนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า
อืม เชิญครับ
ตลาดหุ้นถามว่าวันนี้ ผมมองในโทนลบ เพราะก่อนหน้านั้นเราแข็งแรงเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดวันนี้เราเป็นไข้หวัดนะครับเราพอเป็นไข้หวัดปุ๊บดัชนีมันก็คือถ้าเป็นไข้หวัดก็คือถ้าพูดในมุมของดัชนีก็คือการปรับฐานการปรับฐานเนี่ยเรามองยังไงบ้างผมมองตลาดเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วว่าสัปดาห์นี้1640เอาไม่อยู่ ผมนี่คุยกับนักลงทุนเนี่ยเขาก็ถามผมว่าจริงๆแล้วผมมองยังไงผมมองว่าหลุดอยู่แล้วคือผมมองว่าหลุดตั้งแต่1650มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มันจะลงไปเทรดอยู่ในโซน1620ถึง40นะครับ 1620ถึง40เนี่ยโดยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอันนี้ยังไม่รวม
อืม
ถ้าเกิดมีสิ่งสองสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะลงมากกว่านี้ก็คืออันที่หนึ่ง ยูเครนเนี่ยมันเกิดสงครามที่มีชาติอื่นเข้าไปเกี่ยวพันมากกว่านี้นะครับใช้คำว่ามากกว่านี้จนกระทั่งมันยิงกันจริงๆนะครับวันนี้มันเป็นการยิงแบบประเภทสงครามโดยใช้ยูเครนเป็น
ครับ
คนออกหน้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามมันเป็นสงครามที่
อ่า
ชาติอื่นๆเป็นคนออกหน้าแทนคือไม่ใช่ยูเครนแล้วอันนี้จะแรง
อืม
หลุด1620แน่นอนอีกอันหนึ่งคือว่าถ้าจีน วันนี้มายืนบนทางแยกที่ว่าเขาจะล็อกดาวน์ต่อไหมหรือเขาจะทำอะไรถ้าจีนตัดสินใจที่จะใช้นโยบายนะครับ Zero COVID Policy หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียกประมาณนี้เนี่ย ตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะลงไปอีกเพราะเศรษฐกิจจีนจะแย่ถ้าเกิดมันเกิด2กรณีนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยหลุด1620แน่ๆส่วนเหตุผลของไทยเองจะทำให้หุ้นไทยหลุด1620หรือเปล่าผมว่าด้วยเหตุผลตัว ของเราเองผมว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับถ้าจะมีก็คงเป็นเรื่องของประเด็นการเมืองกันละกันซึ่งกว่าเราจะประชุมสภาก็อีกประมาณ20กว่าวัน
อืม
ไม่ใช่20กว่าวันแล้วสิอีก10กว่าวันซึ่งตรงนั้นนะถ้าเกิดเรามีอะไรจับพลัดจับผลูเราต้องมาเลือกตั้งใหม่
ครับ
อันนั้นก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า โดยสรุปที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าหุ้นไทยเองนั้นเนี่ย มีความแข็งแรงแต่ถูกปัจจัยภายนอกมากระทบตัวปัจจัยภายนอกที่ถูกกระทบเนี่ยนะครับมันก็คือที่ผมเห็นหลักๆเนี่ยมันคือ 2-3 เรื่องเรื่องที่1ที่ตอนนี้ผมให้น้ำหนักมากที่สุดนะคือเรื่องของโควิดของจีนเพราะว่าจีนเองเนี่ยเศรษฐกิจเขาเนี่ยมันอิงอยู่กับไทยอยู่ถ้าเกิดจีนเนี่ยเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงวันนี้เขาน่าจะต่ำกว่า 5% แล้ว GDP ถ้าเกิดเขาชะลอตัวลงมากกว่านี้เนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกขนส่งเดินเรืออิเล็กทรอนิกส์รถยนต์เนี่ยไปหมดนะครับจะแย่ลงไปหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้พวกนี้มันจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของยูเครนซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ยังไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เรียนข้างต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี่ยยูเครนกับโควิดกระทบเศรษฐกิจโลกอยู่ส่วนเรื่องของเฟดถามว่าผมกลัวไหมผมมองเฟดเป็นเหยื่อมากกว่า
อืม
ผมมองเฟดเป็นเหยื่อว่าเฟดเองเนี่ยจริงๆสิ่งที่เขาตัดสินใจวันนี้เนี่ยมันไม่ได้สิ่งที่ตัวเขาเองหรอกมันเป็นสิ่งที่เขาถูกกระทำมาจากผ่านมาทางราคาน้ำมันผ่านมาจากยูเครนผ่านมาจากเรื่องอื่นก็ทำให้เฟดเองต้องมาตัดสินใจที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยแค่ เท่าไหร่ก็ตามจะเห็นไหมครับว่าแม้ว่าคุณพาวเวลจะพูดเมื่อคืนว่าเมื่อวันก่อนหน้านี้ว่าเขาอ่ะยังไม่ได้คิดหรอกดอกเบี้ย 0.75% ปรากฏว่าคนข้างนอกไม่เชื่อ เขาบอกว่าคราวหน้าเนี่ยประมาณกลางเดือนมิถุนายนประชุมเนี่ยต้องขึ้นอีก
อืม
0.75% คนก็ไม่เชื่อครับเห็นไหมครับว่าวันนี้แม้ว่าเฟดจะพยายามจะพูดอะไรที่มันดูซอฟต์ลงแต่
เออ
อืม
คนก็ไม่เชื่อแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฟดเองอ่ะจากนี้ไปเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เขาคิดอะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ คนอาจจะไม่ได้มองในมุมที่บวกแล้วเพราะว่าตราบใดก็ตามสถานการณ์ยูเครนยังไม่ดีขึ้นโควิดจีนยังไม่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าการตัดสินใจของเฟดในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ย
อืม
มันยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่มันกระทบหุ้นไทยอยู่ส่วนในเรื่องของ ค่าเงินนะ ค่าเงินต้องยอมรับว่าวันนี้เราเทรดเงินอยู่ที่34บาท38สตางค์ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดดูจากโบรกเกอร์โบรกท่านนี้นะครับคือ JP Morgan เองบอกว่าเขาคาดการสิ้นปี35บาท30
โอ้โห้
โอ
หมายความว่ายังไง
อืม
ถ้าเกิดเขาบอกว่าสิ้นปี35บาท30แสดงว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยบาทต้องอ่อนไปกว่านี้อีก
ใช่
นึกออกไหมถ้าเกิดคุณไปจบสิ้นปีที่35บาท50เนี่ยไอ้35บาท30เนี่ยแสดงว่าระหว่างปีเนี่ยต้องไปไกลกว่านี้อีกเพราะตรงนี้เนี่ยค่าเงินบาทเองเป็นประเด็นหนึ่งที่เหมือนกับผมจะบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยเป็นผลรวมเป็น
ค่ะ
summation ของผลกระทบจากเรื่องของโควิดเรื่องของดอกเบี้ยเฟดเรื่องของยูเครนเนี่ยแหละ3ตัวนี้รวมกันมันส่งผลทำให้ฝรั่งคิดว่าเงินบาทเราจะอ่อนแล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจเราจะถูกกระทบด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เรามองว่าหุ้นไทยเนี่ยถ้าเกิดบาทมันยิ่งอ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยผมเมื่อ วันจันทร์ผมใช้คำนี้ว่าเมื่อวันจันทร์มั้งผมใช้คำนี้ว่า ถ้าบาทอ่อนเนี่ยแล้วจะกระทบกับตลาดหุ้นไทยมันจะต้องเกิน34บาท75 นะครับเพราะว่ามันจะเป็นทริกเกอร์ให้คนเริ่มรู้สึกว่าของจริงมาแล้ว
อืม
นะครับฝรั่งอาจจะเริ่มขายหุ้นออกแต่ว่าวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยที่ผมนั่งดูข้อมูลของฝรั่งเองยังไม่ค่อยขายเท่าไหร่ฝรั่งขายเพราะว่าฝรั่งการที่ฝรั่งเข้ามาในหุ้นไทยรอบนี้ฝรั่งเขาผมใช้คำว่าค่อนข้างฉลาด ค่อนข้างจะมาแบบเป็นรูปแบบนะครับไม่มั่วมาเพราะว่าฝรั่งมารอบนี้เนี่ยเขามาถือหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัวจริงๆนะครับแล้วก็ถือแล้วก็เขากำไรด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ถือหุ้นเปะปะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งรอบนี้มาแบบมาดีอ่ะมาดีมันเนี่ย
อืม อืม
การที่เขาจะเทขายหุ้นแบบเทกระจาดผมว่าเราอาจจะไม่เห็นนะแต่เราอาจจะเห็นว่าเขาค่อยๆรินขายทำกำไรออกไปบ้างแบบไม่ดุนะครับไม่ต้องกลัวว่าฝรั่งขายรอบนี้เราจะดุแบบเทกระจาดวันนึง
ครับ
6,000 ล้านอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเราอาจจะไม่เห็นแบบนั้นเพราะว่าหุ้นที่ฝรั่งซื้อมาช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับมันตรงนี้ก็อันนี้เป็นมุมมองอย่างหนึ่งนะว่าเงินบาทที่อ่อนนะครับเราอาจจะมองได้ว่าเงินบาทอ่อนมันจะกระตุ้นให้ฝรั่งมีการขายทำกำไรแต่ว่าการขายไม่ดุแต่ก็จะกดดัชนีได้ลงไประดับหนึ่งแล้วคนไทยก็จะขายตามด้วยนะครับส่วนในประเด็นของกำไร อันนี้ข้อสุดท้ายแล้ว วันนี้กำไรของตลาดกำไรของบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยที่ประมาณการของเนี่ยผมสกอร์ให้ดูเนี่ยมันมีการคำนวณมันมีการประมาณการออกมาหลายปกติหุ้นเนี่ยที่มีการทำบทวิเคราะห์เนี่ยในตลาดหุ้นไทยจะมีประมาณ250ตัวที่มีการทำบทวิเคราะห์ซึ่งก็จะมีการ ออกการทำ survey กำไรออกมา ให้ดูหน้านี้ครับ ตอนนี้เนี่ยมีหุ้นบางส่วนรายงานงบไปเรียบร้อยแล้วคือธนาคารแล้วก็น้ำมันปิโตรบางตัว นะครับแต่ว่าหุ้นส่วนที่เหลือตอนนี้ที่มีการ survey มา145ตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่าไปดู year on year กันแล้วกัน 0% Q on Q ติดลบ 8ผมกำลังจะบอกว่าอะไรผมก็จะบอกว่างบไตรมาสที่1ปีนี้เป็นงบที่ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่คือไม่แย่นะแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการกระแสการเล่นงบเนี่ยมันไม่มีให้เล่นมันไม่มีแรงจูงใจให้เล่นเข้าทำนองที่ว่าที่เขาพูดคำว่า
อื ม โอ้ไม่ดี
sell in May นั่นแหละเนี่ยอันเนี้ยตัวเรื่องงบไตรมาสที่1ที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็น factor เดียวนะที่ผมเข้าใจว่ามันเข้ากับคำว่า sell in May มากที่สุดนะที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
sell in May หรอกมันเป็น sell เพราะเรื่องอื่นแต่ว่าเคสของกำไรไตรมาสที่1มันเป็นเรื่องของ sell in May จริงๆที่มันเคยเกิดขึ้นตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนถอดใจและสุดท้ายแล้วว่าทำไมหุ้นถึงผมถึงมองว่ามันจะไปที่ประมาณสัก1620เนี่ย นะครับผมมองอีกมุมหนึ่งคืออะไรบ้างผมเป็นคนที่เป็น fundamental ด้วยเป็นกลยุทธ์ด้วยและอีกมุมหนึ่งคือผมเป็นนักเทคนิคด้วย ผมมองว่าที่ผมนั่งคุยกับหลายๆคนที่พอจะดูตลาดออกในมุมเทคนิคเองเนี่ย
อืม
เขาก็มองว่าดัชนีเองเนี่ยมันไม่อยู่หรอก บางคนบอกว่าจะไปรอรับต่ำกว่า
อืม
1,600 นะครับอะไรอย่างนั้นคนส่วนใหญ่ที่ดูสายเนี่ยจะเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วผมเองพอพิจารณาจากปัจจัยรอบๆด้านที่มีอยู่กับตลาดเนี่ยในเชิงพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ผมก็ว่ามันก็มีโอกาสนะที่มันมีโอกาสจะต่ำกว่านี้ต่ำกว่าปัจจุบันแต่ว่าหลุด 1,600 เนี่ยผม ยังไม่คิดนะถ้าเกิดจะหลุดเนี่ยผมที่ผมบอกมันมี2กรณีคือเรื่องของ ยูเครนที่ว่าไปนะครับมีความคนอื่นเข้าไปเกี่ยวพันแล้วก็เรื่องจีนมีการประกาศใช้นโยบายเดิม ต่อไปอันนี้ผมว่าดัชนีมีโอกาสต่ำกว่า 1,620 แต่ตอนนี้ผมอยากจะใช้คำว่า 1620 ไปก่อนกันแล้วกันอย่าเพิ่งคิดไปไกลกว่านั้นนะว่ากันไปรายวันกันแล้วกันนะ
อืม ครับข่าวดีเปิดประเทศช่วยบ้างไหมโควิดลดลงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ไม่ช่วยครับเพราะ
มงคล
อืม
ว่าน้ำหนักของหุ้นที่เปิดประเทศเนี่ยคุณไปนับหุ้นเนี่ยเลยมันมี AOT มันมีหุ้นค้าปลีกมันมีโรงแรมซึ่งพวกนี้คุณเป็นนับ
อืม
summation รวมกันของตัวน้ำหนักที่มีผลต่อดัชนีมันน้อยมาก
กระติดเล็ก อืม
นะครับมันไม่ติด1ใน 6กันแล้วกันนะครับมันไม่ติด1ใน6ของ sector ที่มีผลต่อตลาดมันไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีผลอะไรฮะวันนี้
อืม
ผมว่าคนที่อยากเล่นหุ้นเนี่ยก็ ทางเลือกมันมีไม่เยอะหรอกกลุ่มท่องเที่ยวเป็นกลุ่มหนึ่งที่คนเล่นได้ที่เหลือผมมองไม่ค่อยออกเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันถ้าผมไม่เล่นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเมืองเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเล่นหุ้นตัวไหนนะแต่เผอิญเหลือเกินว่าหุ้นเปิดเมืองน้ำหนักต่อดัชนีมันน้อยอ่ะในแง่ดัชนีมันก็เลยดูจะถูกลากลงซะมากกว่าครับ
อืม ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นภาพตรงนี้ไปนะฮะยังดูไม่ดีเพราะฉะนั้นพี่มงคลบอกว่า1ประมาณน่าจะ1640กับ1620น่าเทรดในกรอบนี้ถูกไหม
ครับ
กลยุทธ์พวกเราทำอย่างไรดีเนี่ยเพราะวันนี้มันก็เนี่ยอยู่ในระดับนี้แล้วผมก็ไม่เดี๋ยวผมขอดูซิว่าวันนี้จะเปิดประมาณสักเท่าไหร่ณขณะนี้ที่ผมเห็นตัวเลขนะ1629นะพี่มงคล เราทำไงดีเอาวันนี้มันเป็นวันโหดอยู่แล้วแหละเพราะเมื่อคืนสหรัฐอเมริกาจัดเป็นพันจุดหล่นลงมาพันจุดวันนี้ยังไงดีฮะพี่มงคลฮะ
คือในแง่ดัชนีเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลามันบวกลบพันจุดเนี่ย
วางกลยุทธ์หน่อย อืม
อย่าตกใจมาก
อืม
มันบวกพันจุดได้มันก็ลบพันจุดได้นะครับมันอย่าไปตกใจมากแต่อยากให้ตกใจว่า อยากให้มองให้ออกว่าที่ผมเรียนวันนี้ มันหลายอย่างหลายเรื่องที่มันกระทบตลาดมันจะลง เราอาจจะขาดทุนหุ้นได้แม้ว่าดัชนีจะลงแค่วันละ 5.6 จุดเองนะเพราะตรงนี้เนี่ยมองมุมนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันในแง่กลยุทธ์ถามว่าเราทำยังไงนะครับแชร์นิดหนึ่งมันมีอยู่2เรื่องเองอันที่1นะครับเนี่ยที่ผมพูดไปทั้งหมดนะว่าวันนี้ตลาดปัจจัยของตลาดโลกมันถูกกดดันจากหลายๆเรื่องเพราะตอนนี้ผมแนะนำถือเงินสดอย่างพอร์ต KBST เองตอนนี้วันนี้เราถือเงินสดเป็น 50% แล้ว
โอ้
จริงๆเราถือเงินสดระดับ
โอ้โห
30% มา 2-3 อาทิตย์แล้วนะมีบวกๆลบๆแต่ว่า
อืม
30-40% เนี่ยเราถือมาตลอดเพราะว่าเรากลัวมาตลอดว่าดัชนีมันจะหลุด 1650 เราเชื่ออย่างนั้นมาตลอดเลยว่าต้องหลุดนะครับแล้วมันก็หลุดมาจริงๆนั้นถือเงินสดไว้เนี่ยน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับหุ้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ดูไม่ค่อยปลอดภัยนะครับแม้ว่ากลุ่มท่องเที่ยวจะดูที่ผมพูดถึงเขาจะเล่นก็เล่นกลุ่มท่องเที่ยวได้แต่ก็ต้องเลือกตัวอย่างวันนี้ผมก็เลือกตัวบำรุงราษฎร์เพราะอย่างทำไมผมเหตุผลที่ผมเลือกบำรุงราษฎร์อันที่หนึ่ง ผมเห็นบำรุงราษฎร์มีข่าวว่าเขาจะเปิดเคาน์เตอร์รับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะครับในการที่จะเข้ามาตรวจนู่นตรวจนี่อันที่สองคือ บำรุงราษฎร์เนี่ยเป็นหุ้นที่ฝรั่งซื้ออยู่นะครับอันนี้คือเหตุผล2ข้อเลยที่ผมมองเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมจะแนะนำหุ้นที่ฝรั่งซื้อเป็นหลักเพราะอะไรว่าผมรู้สึกปลอดภัยนะเพราะว่าหุ้นที่ฝรั่งซื้อที่เราตามมาตลอดบางทีมันจะขึ้นได้ระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นที่คนไทยซื้อเนี่ยบางทีไม่ปลอดภัยเพราะว่าคนไทยชอบเล่นหุ้นวันเดียวนะครับอันที่สอง
อืม
นะครับ สิ่งที่เราต้องตามต่อตอนนี้คือเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยเนี่ยที่ดอกเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมันจะพาเขาเรียกมันจะพาศึกมันจะชักศึกเข้าบ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันจะพาดอกเบี้ยขึ้น
อืม
นะครับแบงก์ชาติอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดมันจะพาต้นทุนของการใช้ชีวิตของคนเพิ่มขึ้นมันจะพาค่าแรงเพิ่มขึ้นมันจะทำอะไรต่างๆนานาที่เพิ่มขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังหุ้น2กลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาจริงๆกับเรื่องเงินเฟ้อและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเราเนี่ยกลุ่มธนาคาร กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็กลุ่มส่งออก3กลุ่มนี้ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดภาวะเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะเกิด stagflation มันเกิดอะไรก็ตามเนี่ย ภาคส่งออกก็จะไม่ดีนะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะไม่ดีแล้วก็หุ้นกลุ่มธนาคารเองก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้เสียที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น3กลุ่มที่ต้องยังต้องระวังนะครับก็จริงๆกลยุทธ์เราจะมองไว้แค่นี้แล้ว
อืม ครับ
ทางที่ดีที่สุดคือถือเงินสดแล้วก็รอตลาดดูว่าในกรอบ 1640 ถึง 20 เนี่ยมันเอาอยู่หรือเปล่าแล้วปัจจัยที่มีมาแต่ละวันเนี่ยมันดีขึ้นหรือยังเมื่อไหร่ปัจจัยมันดีขึ้นค่อยกลับเข้ามาว่ากันใหม่ครับ
อืม ครับผมนะฮะคือตอนนี้เนี่ยยิ่งผมดูยิ่งผมหมองเลยนะตอนนี้ผมเห็นกระพริบอยู่1623นะ ก็คือมาแนวรับของพี่มงคลแล้วนะฮะเดี๋ยวติดตามดูเอาอีกสักแนวไหมเอาเผื่อแนวรับ1620ไม่อยู่นะฮะ
มีด้วย อีกแนวนึงเหรอผม
เปิดดูหน่อย
แต่ให้ผมมองถ้าไม่อยู่มันก็ไป 1,600 แล้วอะถ้า20ไม่อยู่อะมัน step มันช่องละ20นะฮะ
อ่า ครับ
20ก็จะไป 1,600 แล้วอะนะครับแต
อืม่
แนวรับมหาชนของตลาดไทยมันมีแนวหนึ่งนะคือ1620เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีอยู่ 2-3 ครั้งอะที่เวลาดัชนีมันเจอข่าวลบมันลงมาแตะ1610เนี่ยแล้วมันเด้งได้เอาเป็นว่า1หลุดจาก1620มันไป1610ก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะครับ
นะ ก็อย่าตื่นตระหนกมากนะฮะคือวันนี้ก็เปิดมาแล้วแหละตอนนี้อยู่ที่1625นะครับแล้วก็รอดูมือนิ่งๆก่อนรอดูว่า1620หลุดหรือเปล่านะฮะหลุดหรือว่าหลุดแล้วรีบกลับขึ้นมาได้เร็วขนาดไหนถ้าหลุดแล้วกลับขึ้นมาได้เร็วก็แสดงว่าโอเคมั่นๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดแล้วหล่นไปเลยนะฮะอันนั้นก็ ทอนไปอีกทีละ20จุดถูกไหมพี่มงคลใช้วิธีการดูแบบนี้
ครับแล้วก็อยากให้ตามเรื่องของจีนเยอะๆนะครับจริงๆผมอยากจะย้ำว่าให้ตามเรื่องจีนเยอะจริงๆเพราะว่าจีนมีผลกับตลาดโลกมากทีเดียวอย่างเมื่อเช้าจีนประกาศมาเรื่องนึงแล้วนะเขาบอกว่าทางการขอให้หน่วยงานภาครัฐของจีนเนี่ย
อืม
เลิกใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นแบรนด์นอก
อืม
ภายใน2 ปีข้างหน้ามั้งโอ้โหแบบข่าวมานี่จริงๆดูเหมือนทางการจีนเคยออกประมาณนี้มาแล้วนะแต่การออกประกาศอย่างนี้มันดุดันมากนะมันเหมือนกับจีนกำลังทำอะไรอยู่กับตลาดอยู่หรือเปล่านะครับก็ระวังนิดนึงฮะกับการลงทุนแล้วก็ความผูกพันกับตลาดหุ้นจีนกับเศรษฐกิจจีนที่มีต่อไทยค่อนข้างสูงนะครับ
อืม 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 กราบผมเอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม